สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ วันนี้ช่องของเราก็จะมาอัปเดตข่าวคราวแวดวงบันเทิงจากทั่วโลกนะคะ วันนี้เนี่ยเป็นข่าวคราวนะคะ แวดวงบันเทิงจากฝั่งเกาหลีนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยมีข่าวที่ฮือฮาเกิดขึ้นนะคะ เมื่อ Dispatch ค่ะ ออกมาเปิดเผยนะคะว่านางแบบมุนกาบีค่ะ ได้ให้กำเนิดลูกชายเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี้เองนะคะ ซึ่งพ่อแท้ๆของเด็กในท้องเนี่ยนะคะ ก็คือเป็นนักแสดง top star อย่างจองอูซองนั่นเองนะคะ คราวนี้เนี่ยนะคะ คนก็ให้ความคิดเห็นกันไปต่างๆนานานะคะ คอมเมนต์นะคะ จากชาวเน็ตก็มีมาเรื่อยๆค่ะนะคะ อย่างเช่นนะคะ คือชาวเน็ตเนี่ยนะคะ บอกว่า หุยฉันเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าจองอูซองเนี่ยมีลูกแล้วเข้าใจมาตลอดเลยว่าแกโสดอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็บางคนก็บอกว่าเฮ้ยไม่น่าใช่อะไรแบบนี้นะคะ แต่คราวนี้เนี่ยนะคะ เป็นการรายงานการยืนยันจาก Dispatch เลยค่ะ แล้วก็นางแบบมุนกาบีเนี่ยนะคะ ก็ลงรูปตัวเองคู่กับลูกชายของตัวเองประมาณ แปด เดือนนะคะ ตอนนี้คราวนี้เนี่ยนะคะ มันก็เลยกลายเป็นกระแสของสังคมค่ะว่าเฮ้ยทำไมนะคะทั้งสองคนถึงต้องปกปิดอะไรแบบนี้นะคะ แล้ววันนี้เนี่ยเราก็จะพาทุกๆคนมาทำความรู้จักกับมุนกาบีแล้วก็จองอูซองนะคะ มุนกาบีเนี่ยนะคะอตอนนี้เนี่ยอายุได้ประมาณ สามสิบห้า ปีแล้วค่ะ แล้วก็เคยชนะการประกวด Miss Bikini World ในปี สองพันสิบเอ็ด แล้วก็ทำงานในแวดวงนางแบบเรื่อยมานะคะ คราวนี้เนี่ยด้วยความที่หน้าตาของเธอเนี่ยมีเอกลักษณ์นะคะ จริงๆเธอเป็นคนเกาหลีโดยตรงค่ะ แต่ว่าด้วยรูปร่างหน้าตาที่เป็นเอกลักษณ์นะคะ แล้วก็หลายๆคนก็บอกว่าเธอเนี่ยน่าจะแบบเป็นลูกครึ่งนะ เพราะว่าเธอมีผิวสีแทนที่สวยมาก แล้วก็หุ่นที่ดีมากๆเลยนะคะ นี่คือเอกลักษณ์เฉพาะตัวของมุนกาบีนะคะ แล้วก็พอหลายๆผ่านมาหลายปีนะคะ เธอก็ไปปรากฏตัวในวาไรตี้รายการโชว์นะคะ ซึ่งนะคะหลายๆคนจะรู้จักเธอในรายการนะคะ Law of the Jungle ในปี สองพันสิบแปด นะคะ ที่เหมือนกับว่าเป็นการอาศัยความเอาตัวรอดเวลาอยู่ในป่าอะไรแบบนี้นะคะ แล้วคราวนี้เนี่ยนะคะ คือสุดท้ายนะคะ เธอเนี่ยนะคะ มี Instagram ค่ะ ตอนแรกนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เธอก็หยุดโพสต์สุดท้ายของเธอใน Instagram เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ แล้วก็จากนั้นเนี่ยนะคะ เธอก็มากลับมาโพสต์อีกครั้งหนึ่งค่ะ ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องที่เธอตั้งครรภ์แล้วก็ได้ให้กำเนิดลูกชายนะคะ พร้อมเอ่อบอกว่าทำไมถึงต้องเก็บเป็นความลับอะไรแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะมาดูประวัติของจองอูซองนะคะ ประวัติของจองอูซองนะคะ ก็คือเขาเนี่ยนะคะ ตอนนี้อายุได้ ห้าสิบเอ็ด ปีแล้วนะคะ แล้วก็ เรียกได้ว่ามีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ มาจากการที่เขาเนี่ยเป็นนายแบบเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็นะคะ เขาเนี่ยเป็น นายแบบชาวเกาหลีนะคะ เป็นเชื้อชาติเกาหลีโดยตรงเลยนะคะ แล้วก็ เรียกได้ว่า เขาเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยนะคะ เติบโตมาด้วยความยากลำบากค่ะ แล้วก็ต้องออกจากโรงเรียนตอนม.ปลายนะคะ เพื่อทำงานหาเลี้ยงครอบครัวค่ะ หลังจากนั้นเขาก็มาเดบิวต์นะคะ ด้วยความที่เขาเนี่ยตัวสูงนะคะ รูปร่างโดดเด่นค่ะ ก็เลยทำให้เดบิวต์แล้วก็มีผลงานการแสดงอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็เป็นที่รู้จักมาจน สุดท้ายเนี่ยนะคะ ก็มาเป็นข่าวดังในวันนี้นั่นเองนะคะ ก็คือการที่เขาเนี่ยยอมรับนะคะว่าเป็นพ่อแท้ๆของลูกในท้องของมุนกาบีนะคะ คราวนี้เนี่ย ชาวเน็ตนะคะ ก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นค่ะ แล้วก็ ถามถึงว่า เอ๊ะ ทำไมนะคะ ในเมื่อยอมรับแล้วเนี่ยว่าเป็นลูกของตัวเอง แต่ทำไมถึงไม่ยอมแต่งงานนะคะ ก็คือ จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ ทั้งคู่เนี่ยเคยพบกันครั้งแรกเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ แล้วก็มีความใกล้ชิดสนิทสนมกันนะคะ แต่ว่าเหมือนไม่ได้ตั้งใจคบกันจริงๆอะค่ะนะคะ จนถึงขั้นต้องแต่งงานอะไรแบบนี้ แต่สุดท้ายก็น่าจะแบบพลาดท้องอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยกลายเป็นว่า จองอูซองเนี่ยนะคะ เขาก็ ยินดีที่จะรับผิดชอบในส่วนของการเป็นพ่อเด็กค่ะ แต่ว่าไม่ได้อยากจะแต่งงานกับ มุนกาบีนะคะ อันนี้คือข่าวที่ ออกมานะคะ คราวนี้ค่ะ คนก็เลยวิพากษ์วิจารณ์ไปกันต่างๆนานานะคะ ว่า เอ๊ะ ทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะคะ จนมีคอมเมนต์ของเราชาวเน็ตนะคะ บอกว่า อ๋อ ที่จองอูซองเนี่ยนะคะ เลี่ยงการแต่งงาน แต่ รับ ว่าเป็นพ่อของลูก แล้วก็จะเลี้ยงดูลูกอะไรแบบนี้นะคะ ทำ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น ก็เพราะว่าถ้าจองอูซองเนี่ยยินยอมแต่งงานนะคะ เวลาที่มีการหย่ากันเกิดขึ้นเนี่ย เขาจะต้องเสียทรัพย์สินประมาณ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเขา จากการฟ้องหย่านะคะ ก็เลยทำให้เขาเนี่ย อาจจะแบบว่าหนักใจนะคะ ว่าเฮ้ยถ้าสมมุติว่าเราแต่งงานกับมุนกาบีไปแล้วเนี่ย ถ้ามีการ หย่ากันเกิดขึ้นก็จะมีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยทำให้เขาเลือกวิธีที่สอง คือวิธีที่ไม่แต่งงานค่ะ แต่ว่าจะจ่ายค่าเลี้ยงดูบุตรนะคะ แล้วก็ถึงแม้เขาจะรู้ตัวว่าต้องถูกต่อว่านะคะ แต่ว่าเขาก็ยินดีที่จะรับผิดชอบเด็กนะคะ แล้วก็ยินดีเลี้ยงดูเด็กค่ะ แถมยังมี รายงานนะคะ คือ ชาวเน็ตเนี่ยนะคะก็เข้าไป พูดถึงประเด็นของ จองอูซองนะคะที่บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเนี่ย น่าจะมี เหมือนกับว่าแฟนที่คบอยู่แล้วนะคะคือเป็น คนนอกวงการนะคะอายุประมาณยี่สิบหกนะคะแล้วก็เหมือนมีการคบซ้อนกันเกิดขึ้นอันนี้เนี่ยเป็นการขุดคุยข่าวของจองอูซองนะคะว่าเขาไม่ได้มีแค่มุนกาบีเพียงคนเดียวนะคะแล้วก็มีคนที่เขาเคยคบซ้อนมาประมาณ สองถึงสาม คนซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเป็นข่าวเท็จจริงประการใดนะคะก็เลยอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาเนี่ยนะคะรับผิดชอบแค่ลูกแต่ไม่อยากแต่งงานกับมุนกาบีอะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะอันนี้ก็เป็นข่าวข่าวความคืบหน้านะคะของอ่า จองอูซองและก็มุนกาบีนะคะสำหรับวันนี้ช่องของเราต้องขอลาไปก่อนนะคะถ้ามีข่าวคราวอะไรอัปเดตเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ